ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อะไรยังไงเปิดโผ สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยยุค newGen ลุยศึกเอเชียนะ โดยหน้าของฝั่งมาสดาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือก ซึ่งจะเปิดฉากขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ โดยทีมชาติไทยอยู่กรุ๊ปดีร่วมสายกับเติร์กเมนิสถาน ไต้หวันและก็ศรีลังกา จะประเดิมเกมแรกในบ้านพบกับทีมชาติศรีลังกา วันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ และจะแข่งขันกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน โดยหน้าของฝั่งมาสดาอิชิอิทำการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายออกมาในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย เปิดโผ สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ชุดนี้เจอกับเอเชียแล้วจะเป็นยังไง นี่อาจจะเป็นชุดที่เรียกว่าดีสุดของทีมชาติไทย ในรอบทศวรรษก็เป็นได้นะครับ เริ่มที่ผู้รักษาประตูจะเป็นปฏิวัติคำไหม กองหลังจะเป็นนิโคลัส มิเคลสัน โจนาธานเข็มดี เอเรียช เดรอ สุภลักษณ์ ศศลักษณ์ไหประโคน กองกลางก็จะเป็นวีรเทพป้อมพันธ์ ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร กองกลางสามประสานแนวรุกจะเป็นเบนจามินเจมส์เดวิส ชนาธิปสงกรสิน สุภโชคสารชาติ ส่วนกองหน้าก็จะเป็นทางด้านของสุพนัทเหมือนตาทั้งนี้ทีมชาติไทยจำเป็นจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้น ซึ่งการแข่งขันในรอบนี้จะเอาแชมป์กลุ่มเพียงแค่หนึ่งเดียวไปเล่นในรอบสุดท้าย เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองครับ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันครับ ว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้บันเทิงอย่างแน่นอนนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงด่วนเลยนะบอกได้เลยนะครับกองหน้าคนสำคัญเจ็บถอนตัวทีมชาติไทยลุยศึก ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้ โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีได้รับข่าวร้ายก่อนที่จะลุยศึก ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งจะเปิดฉากขึ้นในวันที่ สาม เมษายนนี้ เมื่อพีรดาปราสวัสดิ์หนึ่งกำลังสำคัญในแดนหน้าของทีมชาติไทยชุดนี้ มีอาการบาดเจ็บจนไม่สามารถจะร่วมทีมได้ จึงทำให้กองหน้าตัวเก่งจากสโมสรพรามแบงคอกจำเป็นจะต้องถอนตัวจากทีมลุยศึกเอเชียในครั้งนี้ แต่อย่างไรก็ตามตำแหน่งอื่นๆก็ยังคงมีคนคุมกำลังที่ครบถ้วนนะฮะ นำทัพมาโดยดนุพลบุปผากัปตันทีมจากอัสสัมชัญธนบุรี พร้อมด้วยชัยวัฒน์เงินมา และก็ปรเมศละอองดี จากกรุงเทพคริสเตียน รวมถึงนักเตะชุดชิงแชมป์เอเชีย ชิงแชมป์อาเซียนหลายราย ที่สำคัญซีวาแม็กเซจกองหน้าความเร็วสูง ลูกครึ่งไทยเวล ดาวยิงหมายเลขเจ็ดจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ ที่มีความเร็วสูงระดับติดระดับท็อปของผู้เล่นเยาวชนในยุโรป จะเดินทางลงสนามทัพช้างศึกที่ประเทศกาตาร์ โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู เจ็ด ปีภายใต้การนำทัพของเสด็จเจเด็ดมีลาภได้รับการประกาศรายชื่อ ยี่สิบห้า คนสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยเตรียมที่จะออกเดินทางสู่ประเทศกาตาร์เพื่อเก็บตัวเตรียมลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียระหว่างวันที่ สามถึงยี่สิบ เมษายนสำหรับทีมชาติไทย ยู เจ็ด ปีอยู่กรุ๊ป เอ ร่วมสายกับทางด้านของซาอุดิอาระเบีย อุซเบกิสถานและก็จีน โดยที่จะคัดเอาทั้งหมด แปด ทีมจาก สิบหก ทีมไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์โลก ยู เจ็ด ปีที่ประเทศกาตาร์และระหว่างวันที่ ห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารัตยังไงงานนี้คอนเซสโปโรบุกชนะเบราดิกอากิตะไป สามต่อหนึ่ง คว้าชัยเกมแรกในครั้งนี้ โดยฮอกไกโดคอนเซสโปโรนะครับปลดล็อก สาม แต้มแรกบุกชนะเบราบริชอากิตะไป สามต่อหนึ่ง ในศึกฟุตบอลเจนสองในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นัดที่ ห้า เมื่อวันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคม ณ สนามโชยุสเตเดียม เกมนี้ทีมเยือนคอนซะได้ สาม ประตูจากเรลตะอาโอกิ โทโมกิคอนโด และก็เรอิ อิเอ อิซุมิ ส่วนทีมเจ้าถิ่นอากิตะได้ประตูตีไข่แตกจากเรนโคมาสึทำให้คอนซาซัปโปโรแข่งไป ห้า นัดชนะไป หนึ่ง แพ้ไป สี่ มีทั้งหมด สาม แต้มหนีจากบ๊วยขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบเก้า ของตารางคะแนน ส่งเอฮิเมะ เอฟ ซี ต้นสังกัดของเอกนิษฐ์ปัญญาที่มี หนึ่ง แต้มจาก สี่ นัดลงไปรั้งอันดับที่ ยี่สิบ แทน ส่วนเบราบิกอากิตะแข่งไป ห้า นัดชนะไป สอง แพ้ไป สาม มีทั้งหมด หก แต้มรั้งอันดับที่ สิบ ของตารางคะแนนด้านเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติปีกซ้ายดีกรีทีมชาติไทยเกมนี้ก็ได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงเป็นนัดที่ สอง ติดต่อกันโดยเป็นคนทำหนึ่งแอสซิสต์ให้กับพนักงานของเบรตะอาโอกิยิงประตูจากนั้นเจ้าเช็คก็ถูกเปลี่ยนตัวออกนาทีที่ แปดสิบสอง ตามแท็กติกโค้ชทำให้สุภโชคลงเล่นไปแล้วมากถึง ห้า นัดยิงไป หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่งแอสซิสต์ศึก เจ ทู ซีซั่น สองพันยี่สิบห้า สำหรับโปรแกรมแข่งขันนัดต่อไปของคอนซัปโปโรจะออกไปเยือนเอฮิเมะ เอฟ ซี ในศึก เจ ทู ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นัดที่ หก นะฮะวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม เวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณ สนามจีเนียสสเตเดียมในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ทางด้านของทางคอนซะกันต่อไปกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะฮะทีมชาติเวียดนามเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบห้า เมื่องานนี้สมาคมฟุตบอลเวียดนามหรือว่า วี เอฟ เอฟ อ่าดองรักสปอร์ตกรุ๊ปนะฮะและก็แบรนด์กีฬาจากโกรบาร่าเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่ล่าสุดสำหรับทีมชาติเวียดนามประจำปี สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการโดยชุดแข่งขันนี้ได้รับการออกแบบภายใต้แนวความคิดรูปลักษณ์ใหม่สำหรับการเดินทางครั้งใหม่มีชุดเหย้าสีแดงชุดเยือนสีขาวและก็ชุดผู้รักษาประตูสีเหลืองชุดแข่งใหม่ของทีมชาติเวียดนามยังคงใช้แบรนด์จงกาโบราแบรนด์จากญี่ปุ่นเป็นปีที่สองติดต่อกันแล้วซึ่งแบรนด์ดังกล่าวเริ่มเข้ามามีบทบาทในวงการฟุตบอลของเวียดนามมากขึ้นและก็เป็นแบรนด์กีฬาที่หลายสโมสรในวีลีกเวียดนามเลือกใช้สำหรับทีมชาติเวียดนามจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องพบกับทีมชาติกัมพูชาในวันที่ สิบเก้า มีนาคมต่อด้วยศึกเอเชียนคัพ สอง พันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกพบกับทีมชาติลาวนัดแรกในวันที่ สิบห้า มีนาคมในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้เวียดนามนะผมเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่งานนี้พร้อมจะลุยแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเบิร์กสันดาซิวาใกล้จะได้สัญชาติมาเลเซียพร้อมช่วยทีมในปี สองพันยี่สิบหก นะหลังจากที่ทางด้านของมีการรายงานออกมาในช่วงเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ บอกว่าเบิร์กสันดาซิวากองหน้าตัวเก่งจากยะโฮนดารุตักซิมเตรียมเปลี่ยนแปลงสัญชาติมารับใช้ทีมชาติมาเลเซียโดยเบิร์กสันดาซิวากองหน้าชาวบราซิลวัย สามสิบสาม ปีใช้สิทธิ์การค้าแข้งในลีกมาเลเซียกับยะโฮดารุตักซิมครบ ห้า ปีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำการเปลี่ยนแปลงสัญชาติกระทั่งล่าสุดมีการรายงานข่าวว่าเบิร์กสันดาซิวาใกล้จะบรรลุการขอสัญชาติมาเลเซียแล้วแต่ทางกฎของฟีฟ่าระบุว่าเขาต้องพำนักอยู่ในมาเลเซียอย่างน้อย ห้า ปีจึงจะมีสิทธิ์ลงเล่นให้กับทีมชาติได้ซึ่งหมายความว่าเบิร์กสันดาซิวาจะสามารถลงเล่นให้กับทางด้านของทีมชาติมาเลเซียได้เป็นครั้งแรกในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบหก ในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกที่จะพบกับทีมชาติเวียดนามสำหรับเบิร์กสันดาซิวาเป็นนักเตะผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของยะโฮนดารุนตักซิมทำไปแล้วมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ประตูกับอีก สิบสอง แอสซิสต์และก็เป็นนักเตะคนแรกที่ยิงให้กับยะโฮเกิน หนึ่งร้อย ประตูในครั้งนี้ด้วยซ้ำไปนะเป็นแต่ว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะยะโฮเตรียมที่จะลุยกันต่อ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงฟิลิปปินส์เรียกห้าแข้งไทยลีกคัดศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด นะเมื่อทีมชาติฟิลิปปินส์ที่มีคิวทำศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกรอบ สาม อยู่ร่วมสายกับทาจิกิสถาน บันดีฟ และก็ติมอร์เลสเต้ทำการประกาศรายชื่อนักเตะเพื่อจะประเดิมสนามนัดแรกในการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนบันดีฟในวันที่ สิบห้า มีนาคม ปี หกแปด โดยครั้งนี้มีนักเตะจากไทยลีกถูกเรียกตัวติดทีมประมาณ ห้า รายด้วยกันสำหรับ ห้า รายจากเวทีไทยลีกที่ติดทีมชาติฟิลิปปินส์ชุดนี้ประกอบไปด้วยนะครับ อามานี อัลกินันโดจากระยอง เอฟ ซี เจสซี่ เคอร์แรนจากราชบุรี เอฟ ซี ยัสเปอร์ นิวโฮมจากประจวบ เอฟ ซี เจฟเฟอร์สัน ทาบินัสจากบุรีรัมย์ คริสเตียน บรอนเจนี่จากหนองบัวพิษ เอฟ ซี ส่วนสองรายจากลำพูนวอริเออร์ที่มีชื่อติดทีมชุดชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ ก่อนหน้านี้อย่างกีเก้ กีนาเรส และก็ออสคารี เอสเคโนไม่มีชื่อในรอบนี้นอกจากนั้นในงวดนี้ทีมชาติฟิลิปปินส์ยังเรียกนักเตะหน้าใหม่เข้ามาค้าแข้งที่อยู่ในยุโรปนะฮะสองรายเข้ามาสู่ทีมประกอบไปด้วยโจเซฟ บัคเค จากนอร์เวย์และก็บารัตตี้ ชไนเดอร์จาก เอฟ ซี Winterhunch นะฮะจากสวิตเซอร์แลนด์ในครั้งนี้นั่นเองครับนี่ก็เป็นการเตรียมตัวของพวกเขาในครั้งนี้นะฮะฟิลิปปินส์หาใช่ธรรมดาที่ไหนนะครับงานนี้เตรียมตัวลุยกันทั่วหน้าเลยนะ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ